ล่าสุดนะครับมีการเปิดเผยออกมานะครับว่าเราไปเจอถ้ำลับตรงบริเวณเนินสามห้าศูนย์เป็นถ้ำแล้ว ขนาดใหญ่เลยนะฮะที่สามารถที่จะเอาคนเข้าไปเดินได้น่าจะเป็นจุดซ่องสุมการเอากำลังพลของเขมรเอายุทโธปกรณ์เข้าไปซุกเอาไว้รอจังหวะที่ทหารไทยรุกคืบเพื่อเข้าตีฝั่งเขมรก็จะออกมาจากรูแบบนี้แล้วก็จู่โจมยิงปะทะในระยะประชิดนี่คือภาพล่าสุดนะครับเป็นถ้ำลับตรงบริเวณเนินสามห้าศูนย์ คนโพสต์เอาไว้บอกว่าเนินที่เป็นหัวใจในการรบของเขมรเราต้องเอามาให้ได้
คุณผู้ชมคะมีการสรุปสถานการณ์ล่าสุดจากทางกองทัพภาคที่สองออกมาตอนเช้านะคะจุดสำคัญก็คือตรงบริเวณตาเมือนตาควายเนินสามห้าศูนย์เนี่ยยังมีการปะทะกันต่อเนื่องฝ่ายไทยระดมยิงอย่างหนักค่ะทำให้กำลังพลที่เพิ่มเติมเข้ามาจากฝั่งกัมพูชาที่จะเข้ามาหนึ่งร้อยหกสิบคนเนี่ยไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ในส่วนกำลังพลที่ประจำการอยู่เดิมของฝั่งกัมพูชาก็มีความอ่อนล้าขาดน้ำและมีรายงานว่าอาจจะต้านทานไม่ไหวขอให้หน่วยเหนือยิงสนับสนุนในทันทีและบางจุดเนี่ยกัมพูชาสั่งถอนกำลังพลออกไปด้านล่างทำให้การต่อต้านฝ่ายไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นไปอย่างเบาบางส่วนหน่วยรถถังของกัมพูชาก็มีการสั่งการนะคะว่าห้ามเคลื่อนย้ายหากไม่มีคำสั่งแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งค่ะที่น่าสนใจ ตรงช่องสังงำ คือตรงช่องสังงำเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีประชาชนชาวกัมพูชาอยู่เยอะก็เลยไปตรวจค้นโกดังสินค้าในตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ ไปเจอชายสัญชาติไทยกับภรรยาสัญชาติกัมพูชาเป็นเจ้าของแต่ประเด็นที่สำคัญก็คือผลการตรวจค้นน่ะไปเจอเงินสดประมาณสิบเอ็ดล้านกับทองรูปพรรณสามสิบสามรายการ เจ้าตัวอ้างว่าได้มาจากการค้าขายสินค้าในพื้นที่ตลาดเมืองใหม่ตอนนี้เจ้าหน้าที่อายัดเงินเอาไว้ตรวจสอบแล้วนะคะแล้วก็ให้หลักให้หาหลักฐานการค้าขายเอามาแสดงให้ดู
อืมแล้วน่าตกใจนะครับเงินสิบเอ็ดล้านมีซุกเอาไว้ช่วงสถานการณ์สงครามแบบนี้สแกมเมอร์ไหม หรือ เป็นสายลับหรือเปล่าไม่แน่ใจอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากช่องสังงามศรีสะเกษมันก็คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่สุรินทร์เลยคุณผู้ชม ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไปเจอบัตรประชาชนบัตร เอ ที เอ็ม บัตรนักศึกษาถูกทิ้งเอาไว้ตรงบริเวณท้ายสระของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์แถวตำบลสลักใด คือตอนนี้อยู่ระหว่างการไล่ตรวจสอบนะครับว่าใครเอามาทิ้งเพราะรวมๆแล้วเนี่ยสามสิบกว่าใบ น่าจะเกี่ยวข้องกับพวกบัญชีม้าหรือพวกแก๊งสแกมเมอร์ไหม กลายเป็นว่านี่มันรับกันพอดีนะฮะคุณผู้ชมจากภูสิงห์ศรีสะเกษไปถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์แล้วเจอลักษณะคล้ายๆกันเลย
อืมพอเกิดสงครามแบบนี้แล้วทิ้งของหรือเปล่าแล้วหนีไปหรือเปล่าเดี๋ยวรอการสรุปอีกทีนะครับพาไปดูเรื่องราวดีๆของหมู่เอสโซนะครับหรือว่าสิบเอกสัญญาโพชัยทหารหมวกแดงบัญชาการรบพิเศษที่ก่อนหน้านี้ได้รับบาดเจ็บจากการปะทะที่ตาควายล่าสุดอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ปลอดภัยแล้วลองฟังคลิปบางช่วงครับที่หมู่เอสโซเนี่ยให้สัมภาษณ์ที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี
อ๋อ
ภูมิใจไหมที่เราได้ทำหน้าที่ตรงนี้
ภูมิใจครับ ภูมิใจมากเพราะว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนเพศสภาพไหนก็แล้วแต่เราก็
อืม
พร้อมถ้าเรามีโอกาสเราก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ตรงนั้นครับ
สุดยอดเลยแล้วเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่า วันนั้นเนี่ยตอนที่เราบาดเจ็บ
ครับ
ทีมแพทย์เราเข้าไปช่วยเหลือยังไง
เอ่อตอนที่บาดเจ็บก็คืออยู่ตรงข้างหน้าสุดเลยนะครับอยู่ตรงปราสาทตาควายตรงข้างหน้าสุดเลย
อืม
มัน กำลังแบบ เตรียมอุปกรณ์ที่จะไปปฏิบัติภารกิจแล้วมันมีที่
ค่ะ
หลบเข้าในบังเกอร์
อืม
กำลังจะเข้าสิ่งที่แบบดูแลปกปักรักษาแบบ คุ้มครองผมก็คือผ้าถุงของแม่ผมนะครับที่ได้ไป ด้วยแล้วก็เวลา ที่อยู่หน้าเนี้ยก็รู้สึกใจเหมือนไม่มีแม่อยู่ข้างๆครับ
ฝากบอกคุณแม่
ขอให้ภูมิใจในตัวหนูคนนี้นะครับ
สวัสดีค่ะต้องบอกว่าคนสวย
โอ้โหความกล้าหาญของหมูเอโซจริงๆนะครับหมูเอโซเนี่ยบอกว่าถึงแม้ตัวเองจะเป็น แอล จี บี ที คิว นะครับแต่ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนเพศสภาพแบบไหนก็พร้อมทำหน้าที่ในการปกป้องและตอนนี้ภูมิใจมากสิ่งที่อยู่คู่ตัวก็คือนี่ครับผ้าถุงแม่ที่ผูกเอาไว้ที่ข้อมือตลอดนะครับเวลาไปรบตั้งแต่รอบก่อนจนถึงรอบนี้นะครับ
อืม ก็โอ้แล้วเป็นคนดังในโซเชียลเพราะคนชื่นชมคือไม่ว่าจะเพศสภาพไหนแต่หัวใจมีหัวใจเดียวก็คือปกป้องผืนแผ่นดินไทยนะ
อืม ครับ
อืมเขมรฮะ
មិនអាចទៅ កាត់ថ្លៃ បាន
ชำนาญพื้นที่ มีถ้ำหลบระเบิดธรรมชาติ
ព្រមទាំង ការខ្លះ នូវ កម្លាំងកាយចិត្ត
และ ที่สำคัญคือ
ដើម្បី ការពារ ទៅនឹងបូរណភាពទឹកដីរបស់ ខ្លួន ដ៏ថ្លៃ
การเข้าตีของเราต้องเผชิญกับอะไรบ้าง
វិសា នេះ
ดูนะฮะ
សូម អំណាច នៃបុណ្យ
การเข้าตีของเราต้องเผชิญกับ
សូម ទេវតា ម្ចាស់
จุดแรกจากปราสาทตาควายเจอสนามทุ่นระเบิดเต็มไปหมดเลย พอฝ่าสนามทุ่นระเบิดไปได้มันเป็นดงเลยนะฮะ ไปด่านแรกเสร็จปั๊บทะลุออกด่านที่สองสิ่งที่ต้องเจอ คือคูเรตของทหารเขมร พอเราฝ่าคูเรตตีจนแตกก็ไปเจอแนวรั้วลวดหนามถ้าเราข้ามไปได้เจอสนามทุ่นระเบิดอีกจุดหนึ่ง ขั้นเอาไว้ก่อนที่จะเข้าไปถึงฐานปฏิบัติการของทหารเขมร แล้วก็จะขึ้นไปสู่ยอดเนินสามห้าศูนย์แล้วอย่าลืมนะฮะ บนเนินสามห้าศูนย์มีช่องมีโขดหินมีหน้าผาที่ใช้สำหรับให้ทหารเขมรหลบซ่อนตัวตามภูมิประเทศที่เป็นยุทธภูมิตามธรรมชาติ ส่วนแนวหลังเขมรก็ปูพรม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงสนับสนุน ไม่ให้ทหารไทย ตั้งแนวรบบน ปราสาทตาควายหรือจัดกำลังรบเพื่อเข้าตีเนินสามห้าศูนย์ได้ทัน
อืมนายพรานคนหนึ่งในพื้นที่ค่ะคุณดุลสำราญใจ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาเคยขึ้นไปนะคะสมัยก่อนตอนนั้นน่ะที่ยังไม่มีการปะทะเมื่อนานมาแล้วลักษณะของเนินตรงนั้นน่ะมันจะเป็นเหมือนหน้าผาแล้วก็มีชะง่อนหินถามว่าถ้ามันมีการปะทะกันเกิดขึ้นทหารกัมพูชาสามารถไปหลบในซอกหลบในชะง่อนหินแถวนั้นได้ไหมคิดว่าน่าจะได้มันเป็นลักษณะภูมิประเทศทางธรรมชาติตนเองอ่ะเคยไปกับเพื่อนในสมัยก่อนขึ้นไปที่เนินสามห้าศูนย์ตอนนั้นขึ้นไปหาน้ำผึ้งป่าด้วยกันพอไปที่นั่นน่ะมันไม่ได้มีแต่พวกชะง่อนหินเดินไปสักพักเจอทหารกัมพูชาร้อยกว่านายวางกำลังอยู่มีการถางป่าทำเป็นที่โล่งสร้างบ้านทำเพิงพักทำค่ายทหารย่อมย่อมเรียงรายกันไปหมดเลยแล้วมันก็มีชะง่อนหินตามธรรมชาติเป็นที่กำบังสามารถบังแล้วก็ซุ่มโจมตีกลับมาที่ไทยได้ถ้าหากว่าไทยยังยึดเนินสามห้าศูนย์ไม่ได้ถือว่าจุดนี้เราเสียเปรียบเพราะว่าตัวปราสาทตาควายอ่ะมันอยู่ต่ำกว่า
อืม
เห็นมันแหละทหารเขมรเนี่ยอยู่กันเต็มนั่นแหละ มันเป็นบ้านเล็กๆเล็กๆเล็กๆติดติดติดกันไปเลยสองร้อยหลังคาครอบครัวหนูมั้งผมดูไอเรายืนอยู่สูงเขายืนอยู่ใต้เขาอยู่ใต้ ข้างล่างข้างใต้เลย เป็นลาบอู้แลไปนี่เป็นลาบไปหมดเลยครับสองปีมานี่แหละผมว่ามันเจียมไว้แล้ว ดูแต่มันถาง ถางที่ว่าบนที่พักที่อะไรมันเนี่ยโอ้เตียนแลเห็นหมดเลยครับหินครับหิน หินเยอะหินนี่ ผมว่าผมจะลงไปแล้วผมพอดีเพื่อนบอกอย่าลงมาดิเดี๋ยวเขาจะเห็นมาดิผมว่าหินนี่มันจะเป็นซ่อนเลย เป็นเพิงแหละ หินมันยื่นออกไปอย่างนี้นะเป็นตับเป็นตับเป็นตับเลย แต่ไม่รู้ว่ามันจะเจาะ เจาะบังเกอร์ไว้ตรงนั้นก็ไม่รู้นะเวลาเขาไทยเรายิงไปมันก็หลบเข้ามา มาใน ซอกหิน
ดีใจไหมที่เราได้ตาควายคืน
ดีใจครับ ดีใจมากๆเลยครับ
อืมพอดูข่าวแล้วรู้สึกยังไงบ้างพ่อ
ดูดูข่าวดูข่าวรู้สึกว่า จะทำไงได้ก็เสียใจเราก็เสียใจเนาะ
ว่าสุดท้ายอยากให้ทหารทุกนาย ปลอดภัยแคล้วคลาดเพราะรู้ว่าทุกนายทำงานอย่างเต็มที่ซึ่งบ่อยเห็นข่าวล่าสุดว่ามีทหารพลีชีพตรงนี้ไปสองนาย
อืม
ก็รู้สึกเสียใจกับทางครอบครัวของพลทหารด้วย
ครับ แล้วการปะทะยังหนักหน่วงนะครับตั้งแต่เมื่อวานยันค่ำยันเช้าสถานการณ์ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเป็นยังไงบ้างบริเวณแถวเนินสามห้าศูนย์ติดตามจากน้องพิงค์ศิริรัตน์เชิญครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสถานการณ์ชายแดนพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่ช่วงเช้าจนมาถึงตอนนี้ค่ะเรายังไม่ได้ยินเสียงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายกัมพูชาที่ยิงเข้ามาในพื้นที่ชายแดนสุรินทร์เลยนะคะค่อนข้างเงียบผิดปกติค่ะในขณะเดียวกันค่ะฝ่ายไทยเองก็มีการใช้กระสุนปืนใหญ่นะคะในการยิงเข้าไปสนับสนุนหน้าแนวซึ่งน่าจะมีการปะทะกันอยู่ที่หน้าแนวโดยเฉพาะเนินสามห้าศูนย์เดี๋ยวเราไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงเช้ากันค่ะ โดยพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะวันนี้ก็เงียบผิดปกติค่ะเพราะว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยไม่ได้ยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้ามาเหมือนทุกวันนะคะแต่ว่าเราก็ยังได้ยินเสียงปะทะกันอยู่ที่หน้าแนวค่ะแล้วก็มีเสียงปืนใหญ่ของเรายิงเข้าไปสนับสนุนดังขึ้นแต่ว่าทิ้งช่วงห่างๆนะคะเราได้มีการพูดคุยค่ะกับนายเพิ่มอังคารตินานพซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็สังเกตเห็นนะคะว่ามีโดรนเพิ่มมากขึ้นจำนวนหลายลำซึ่งก็เฝ้าระวังกันอยู่ค่ะขณะเดียวกันในช่วงเช้าการปะทะโดยเฉพาะ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จากฝ่ายกัมพูชาไม่มียิงเข้ามาในพื้นที่ชายแดนสุรินทร์เลยนะคะมีเพียงปืนใหญ่ของฝ่ายไทยที่ยิงเข้าไปสนับสนุนหน้าแนวเพื่อกดทางฝ่ายกัมพูชาเอาไว้ค่ะซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับไทยก็เป็นไปได้นะคะว่าปฏิบัติการเข้ายึดเนินสามห้าศูนย์อาจใกล้บรรลุผลแล้วแล้วเราอาจจะได้ฟังข่าวดีในวันนี้ค่ะในขณะเดียวกันสำหรับทหารกล้าที่พลีชีพที่เนินสามห้าศูนย์ตอนนี้ทั้งสองนายนะคะก็ยังไม่สามารถนำร่างกลับลงมาได้เชื่อว่าคงไม่นานเราจะได้นำวีรบุรุษของเรากลับบ้านค่ะ
ถ้าพูดตรงๆคือวันนี้เป็นเป็นวันที่เงียบของเขาไม่เข้ามาเลย
ไม่ไม่มีเลย
ใช่ของเราก็ห่างๆไปรอบหนึ่งห่างๆไปรอบหนึ่ง
อืม
เหมือนกับเหมือนกับการยิงข่มไว้อะให้คนที่แนวหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นน่าจะได้ทำงานสบายหน่อย เพราะว่าตามที่ฟังฟังมาบอกว่า
ค่ะ อืม
ยังเอาศพทหารที่อยู่บนเนินสามห้าศูนย์ยังเอาลงมาไม่ได้
สองนาย
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมผมว่าวันนี้มีข่าวดีแน่นอน
อา
เพราะว่าสังเกตดูแล้วรถทหารก็ไม่ค่อย แบบวิ่งเท่าไหร่
อา
ก็น่าจะ แบบถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ขอภาวนาให้ ได้ข่าวดี
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะคะสถานการณ์ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายกัมพูชาที่วันนี้เงียบผิดปกติไม่มียิงเข้ามาในพื้นที่เลยค่ะทำให้ประชาชนหลายคนในวันนี้อาศัยช่วงจังหวะเวลาที่สถานการณ์เนี่ยค่อนข้างเงียบอย่างเงี้ยค่ะในการเข้ามาในพื้นที่ในบ้านของตัวเองเพื่อที่จะเก็บข้าวของก่อนที่จะกลับออกไปยังศูนย์อพยพอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่หากไม่มีความจำเป็นอย่าเพิ่งเข้ามานะคะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ยังคงต้องเฝ้าจับตาแล้วก็ยังไม่ได้สงบดีเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ฮะแล้วสถานการณ์เนี่ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เราเป็นกำลังใจให้กับทหารแนวหน้า